กองปราบค้นคอนโดอดีตผู้กำกับโจ้พบอุปกรณ์เสพและผงปริศนา นิติคอนโดมิเนียมที่อดีตผู้กำกับโจ้เช่าพักอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยหลังมีกระแสข่าวว่ามีตำรวจเข้ามาตรวจสอบห้องพักว่าเป็นความจริงมีตำรวจกองปราบสามนายเข้ามาตรวจค้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาแต่เรื่องที่ว่าเจอหลักฐานอะไรหรือไม่นั้นไม่ทราบโดยอดีตผู้กำกับโจ้มาเช่าพักตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคา หกพันห้าร้อย บาทแต่เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทางญาติๆของอดีตผู้กำกับโจ้ได้มาขอยกเลิกสัญญาเช่าไปแล้วทั้งนี้ล่าสุด สอง กันยายน หกสี่ เพจ เฟซบุ๊ก บิ๊กเรียน รายงานผลการปฏิบัติการรุ่งสางค้นบ้านตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นตำรวจชุดตรวจยาเสพติดของอดีตผู้กำกับโจ้จากคำสั่งของพลตำรวจเอกสุชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าจากการค้นห้องพักของอดีตผู้กำกับโจ้พบอุปกรณ์การเสพยาและเศษผงยาเสพติดแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบชนิดว่าเป็นชนิดไหนและผลการตรวจค้นบ้านของดาบโบหรือดาบตำรวจวิสุทธ์สภ.เมืองนครสวรรค์ก็ได้พบยาเสพติดจำนวนหนึ่งด้วยเช่นกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ